ฮัลโหล สวัสดีครับ สวัสดีทุกคนนะครับ วันนี้เราก็อยู่กันใน OMMY TV กันอีกแล้วนะครับผม แต่ก็ อ่านานแค่ไหนแล้วนะฮะที่เราไม่ได้เปิดหน้าอย่างนี้นะครับ <laughs> โอเค วันนี้เนี่ยเราก็จะมา อ่า reaction ในคลิป Mandela Catalogue กันนะครับผมนะ ก็คือมันเหมือนเป็น อ่า วิดีโอ วี เอช เอส นี่แหละ แต่ว่า อ่า เขา มันจะน่ากลัว มันจะพูดเกี่ยวกับ ไอ้ alternate นะครับผม หรือว่าคนที่มันผิดรูปผิดร่าง แบบร่างกายที่มันแบบว่าแปลกประหลาดอะไรอย่างเงี้ยนะครับผม ซึ่งมันเป็นคลิปที่น่ากลัวนะฮะ โอเค เดี๋ยวเราลองมาดูกันเลยดีกว่า จริงๆอะมันมีคนทำหลายคนแล้วแหละ แต่ผมเพิ่งมาทำนะครับ <laughs> มา เดี๋ยวเรามาลองดูกันเลยดีกว่านะ เดี๋ยวเราเข้า YouTube แป๊บ โอเคครับผม ตอนนี้เนี่ยเราก็อยู่กันใน อ่า เอ่อ YouTube แล้วนะฮะ <laughs> YouTube แล้วเนาะ เออ เดี๋ยวเราจะลองดูไอ้พวกนี้กันก่อนนะครับผมว่ามันจะเป็นยังไงกับ Mandela Catalogue นะครับผมนะ มากดเลย อันนี้เปิดเป็นซับนะ
We are currently receiving countless reports of an unidentified hostile organism that we'll refer to as alternates.
งานมากมาย อ่าเรียกว่า alternate นะครับผม
Until we have a complete understanding of the threat,
อืม
it's important to stay home, lock all doors and windows,
เอ อ หลบอยู่แต่ใน บ้านล็อกประต
and have access to a loaded firearm or any ranged weapon at all times.
ู ล็อกหน้าต่างให้หมด เออ แล้วก็ถืออาวุธใกล้ๆตัว
You will know if an alternate exists solely based on their physical characteristics.
เออ
If you see another person that looks identical to you, run away and hide.
อ่าฮะ อ่า หาก คุณพบคนที่มีหน้าตาเหมือน คุณรีบวิ่งหนี ให้ เร็ว
If you see a person that has a biologically impossible characteristic, run away and hide.
ก็คือ ว่าถ้าเจอคนที่แบบ อ่า เหมือนหน้าเหมือน เราอะไรอย่างเงี้ยคือเราต้องรีบหนีอย่างเดียวเลย
If one manages to break into your home, refrain from any kind of communication or contact with the threat.
อ่าฮะ อืม ก็คือซ่อนตัวและห้าม
These intelligent life forms utilize elements of psychological warfare to take advantage of their victims.
ติดต่อสื่อสารกับ อีนี่เหรอ อื ม
While we heavily discourage any form of contact or communication with an alternate, we make exceptions for attempts at executing them yourself.
อ่าฮะ อือฮึ คลิปนี้ยาวประมาณ สิบห้า นาทีกว่าๆครับผม เอาอีห่าเปลี่ยนชื่อเลย เดี๋ยวกันนะ เปลี่ยน อุ๊ย อะไรอะ เหมือนเป็นเงา หากคุณได้เผชิญหน้ากับ alternate โปรดทำตามหลักการติ้ง หยอกกับเจ้าหน้าที่ว่าคุณได้เผชิญหน้ากับ alternate ก็คือบอก ก็คือ tell เนาะ อือฮะ hinder ขัดขวางและกำจัดการเคลื่อนที่ของ alternate อือฮะ Identify ระบุว่าเป็นประเภทใด อ่าฮะ Neutralize เหรอ เออ กำจัด alternate ถ้าปลอดภัยที่จะทำนะ อือฮะ ฆ่าตัวตายไปซะ โลกนี้มันเล็กเกินกว่าพวกเราสองคนจะอยู่ Kill yourself โอ้โห Know your place รู้จุดยืนของตัวเองในโลกนี้ เอ๊ะ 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 ทำไมมันซ่าวะ รูปแบบของ alternate นะครับผม ประเภทที่หนึ่ง Doppelganger ตัวเราอีกคน อ๋อ ก็คือเป็น อ่า หน้าเหมือนกันใช่ไหม หน้าเหมือนกัน เออ Doppelganger โอ้ย เหี้ย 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 ประเภทที่สาม อะไรวะ แล้วประเภทที่สองไปไหนอ่ะ คืออันนี้ไม่มีหน้านะฮะ โอ้ อันนี้คือแบบหน้ายาวมาเลย ก็คือเป็นประเภทที่ผิดแปลกประหลาดเหรอ หรือว่าอะไร อุ้ย โอ้ มันเปลี่ยนเทปด้วย เอาละไงกู เอาละ <laughs> อ่าฮะ อ่าฮะ เหยื่อคนที่หนึ่ง เหยื่อคนที่สอง ใครอ่ะ มาร์ค ฮีทคลีฟ กับซีซ่า ทอเรส เหรอ อ๋อฮะ อืม ยังไงต่อจ๊ะ อ๋อ โทรศัพท์ อืม
Hey, it's Caesar. I hope it's not too late.
เฮ้ย นี่ซีซ่าพูดนะ หวังว่าจะไม่ดึกเกินไป นะ
No, it's fine. Don't worry.
ไม่ ไม่เป็นไรอ่ะ
What's up? Are you alright?
ว่าไงเป็นอะไรเหรอ
Yeah,
เออ
it's
ไม่ใช่ ฉันหรอกแต่เป็นแม่ฉันนะ
not me, it's my mom.
อันนี้อ่านตาม ซับนะ
She's knocked out cold and I have no idea why.
จู่ๆนางก็ สลบไปไม่รู้เลยว่าเพราะอะไร
I'm on my way to the E R, but could you do me a favor?
ฉันกำลังไปที่ห้อง ฉุกเฉินน่ะ ขอรบกวนอะไรหน่อยได้ไหม
Yeah, of course.
ได้สิว่ามาเลย
What is it?
Uh, I just need you to come over and turn on the cameras we have set up.
ฉันอยากให้นาย มาที่ บ้านฉันแล้ว เปิดกล้องที่ได้วางเอาไว้
You know the ones that we installed after you robbed?
จำได้ไหมอันที่เรา วางไว้หลังจากโจรเข้าอ่ะ เอออ๋อ
Oh, yeah.
โอเค
Would you mind if I asked why?
จะว่าอะไรไหมถ้าถามว่าทำไม ก็นางร้อง
Well, she screamed really loud right before I found her on the ground.
ดังมากๆเลยแหละ ก่อนที่ฉันจะเจอ นางนอนกองอยู่บนพื้น ฉันแค่คิด
I, I just...
ว่า
Well, do you have your doors and windows locked?
นายได้ล็อก ประตูหน้าต่างหรือเปล่า
Like what the broadcast told us to do?
แบบที่เขา ประกาศให้ทำน่ะ เออ
Yeah, that's the weird part.
เออ นั่นมันแปลกมากเลยนะ
Maybe she saw something?
นางอาจจะพบบางอย่างเข้าหรือ
I don't, I don't know.
เปล่านะยังไงฉันก็ไม่รู้หรอก โอ้ยอีนี่ไม่รู้เก่ง
Alright. I mean, it shouldn't be too bad.
โอเคมันก็ไม่ได้ยากขนาดนั้น หรอก
I'm just gonna slip some on and get out of there now.
ฉันจะเข้าไปเปิดเอา ไว้แล้วรีบออกมา แล้วกัน
You know how I feel about your house.
นายรู้ดีว่าฉันไม่ชอบบ้านนี้เท่าไหร่
Yeah, that's fine.
อืม ไม่เป็นไรหรอก
One last thing.
ขออย่างหนึ่งนะ
Try to get a good view of the...
ทั้งกล้องกลางโถงอะไรวะ เอา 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 อ่านไม่ทัน เฮ้ มีการยิ้มด้วย อีห่า ยิ้มโคตรหลอน
Okay.
ได้
All right, I gotta go.
โอเค ฉันใกล้ถึงโรงพยาบาลละ
I'm almost at the hospital. Thank you.
ขอบคุณนะ ก็คืออีมาร์คไปบ้านซีซ่าใช่ไหม อย่างที่มันบอกเอาไว้ คือซีซ่าคือแม่นางตกใจที่อะไรวะ ก็คือแบบช็อกหรือเปล่า โอ้โห แล้วมีแบบว่าอันนี้ด้วย แบบตั้งกล้องขับรถไปด้วย มันจะมีตัวอะไรโผล่มาไหมวะ อีเหี้ยน่ากลัวอยู่นะ เกลียดอะไรที่มันแปลว่าเป็นเจออะไรข้างทางตลอดเลยอะ เออ มาร์คมาถึงบ้านซีซ่าแล้วฮะ โอ้โห ถึงแล้วเหรอ ถึงแล้วจริงดิ เออ ถึงแล้ว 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 มึงจะเจออะไรไหมเนี่ย กูจะเจออะไรปะเนี่ย อือฮึ ยังไงต่อ อ้าว มือสนิทเลย มึงจะค้างหน้านี้ไม่ได้ อีห่า ถ้ามีตัวอะไรโผล่มาแว่นี่คือแบบ โอ้โห อ่า ตั้งกล้อง อันนี้คือบ้านซีซ่าเหรอ อันนี้ดูเหมือนเป็นโรงเหรอ อันนี้ประตู อ๋อ โอเค อ่า ตอนนี้ยังเป็นอะไรที่ปกติอยู่นะครับผม เอ่อ อันนี้ก็ปกติ ปะวะ ฮะ นี่ อะไรอะ ตรวจพบการเคลื่อนไหวตีสามสามสิบเอ็ดนาที กำลังบันทึกวิดีโอ อ๋อ ก็คือตรวจพบแบบว่าการเคลื่อนไหวใช่ไหม อะไรวะนั่นอ่ะ อืม ปกตินะ ใช่ไหมวะ อ้าว อะไรตรง ตรงนั้นวะ ดำๆอ่ะ ประตูเปิดเหรอ หรือว่าอะไร อืม โอ้โห น่ากลัวนะเนี่ย มึงคงไม่แห่กูใช่ไหม เออ ตรงนี้ไม่มี อ่า ตรงนี้หายไปละ ดำๆนี่หายไปละ เออ อะไรวะ อ๋อ ประตูบ้านเปิดด้วย ชิปหายแล้วไง เอาแล้ว มาร์ค มันมาหามึงแล้วเนี่ย ตรวจพบเสียงที่เพิ่มขึ้นผิดปกติ ศูนย์ห้าสามสิบสี่ ตีห้าสามสิบสี่ แกเป็นใคร อย่าเข้ามานะ โอ้ โอ้ โอ้โห เฮ้ย อะไรวะเนี่ย ซีซ่า มันตามฉันมาที่บ้าน
Let me in, Mark.
โอ้โห เสียง โคตรหลอนเลย
I have a gift for you, you, you.
เหี้ย โอ้โอ้
I have a
ฉันมีของขวัญให้นาย
Surprise.
ฉันมีเซอร์ไพรส์ให้นาย
Not hurt.
เสียงมันโคตรหลอนนะเนี่ยไอ้ห่า ฉันไม่อยากจะเห็นไอ้สิ่งที่อยู่ข้างนอกนั่นเลย อ๋อ แสดงว่าไอ้ตัวนั้นมันตามมาร์กมาใช่ไหม แต่มันก็ผ่านไปวันแล้ว เป็นวันแล้วดิ เออไอ้เหี้ย ไม่มีใครมาช่วยฉันเลย เออ ไม่ช่วยเก่ง เฮ้ย ประตูเปิดด้วย อะไรวะ โอ้โห เสียงหัวเราะมึงหลอนมาก ไอ้สารเลวเอ้ย อย่าบอกนะว่ายิงไอ้ตัวนั้นน่ะ โอ้โอ ตัดสินใจไม่ดีเลยนะมาร์ค อะไรวะ คือไงอ่ะ เอ้า สรุปคือมาร์คยิงไอ้ตัวนั้นเหรอ หรือว่าอะไรวะ เอ้ย อะไรอ่ะ เสียงวิ่งนะครับผม เสียงวิ่ง เสียงวิ่ง อื้อหือ น่ากลัว หนูรัดปะเนี่ย <laughs> หน้าเหมือนหนูรัดนะ โอ้โห เหี้ยน่ากลัวมาก เสียงเหมือนเสียงเป็นตำรวจนะครับผม เหมือนคอตำรวจอ่ะ เออ อือฮะ อ่า ไม่มีใครมาช่วยฉันเลย อ้าว มาร์คนี่คือเหมือนฆ่าตัวตายเหรอ นึกว่ามันยิงไอตัวนั้นนั่นน่ะ อ้าว เปลี่ยนเทปแล้ว เปลี่ยนเทปแล้ว เปลี่ยนเทป อ๋อ ซ่าอีกแล้ว ซ่าอีกแล้ว โปรดทราบการดูคลิปวิดีโอแบบนี้เป็นสิ่งผิดกฎหมาย หากคุณเข้าถึงวิดีโอนี้โดยไม่ใช่เจ้าหน้าที่ โปรดปิดเว็บวิดีโอนี้และดึงเทปออกโดยด่วน อือฮะ ยังไงครับ วิดีโอฝึกสอนเจ้าหน้าที่กรมตำรวจประจำเขตแมนเดลา ตำแหน่งเจ้าหน้าที่รับสายด่วน อือฮะ
While at the station, a situation may occur where the local nine one one dispatchers run out of operators to handle calls, so they are given to us instead.
ระหว่างทำงานที่สถา นีตำรวจ ในสถานการณ์ที่ เจ้าหน้าที่ไม่พอรับสาย เก้า หนึ่งหนึ่ง จะถูกส่งมาเป็นหน้าที่ของเรา แทน อ่าฮะ อือฮะ
There are three, and only three, scenarios that you will handle with a caller.
มีเพียงสาม อย่างเท่านั้นและสามเหตุการณ์ เท่านั้นเรื่อง ฉุกเฉินจะมีอยู่สามอย่างนะฮะผม ตำรวจ ตำรวจช่วยอะไรกูได้ไหม
When a caller needs the police,
หากผู้แจ้งต้องการตำรวจให้ส่งเจ้าหน้าที่ไปยังที่อยู่ทันที
send available personnel to the address.
เออ ไฟไหม้
When the caller has a fire-related emergency, contact our neighboring fire department with the address and a brief description of the event.
หาก เกิดเหตุฉุกเฉินที่เกี่ยวข้องกับไฟ อ๋อ ให้ ติดต่อกับเจ้าหน้าที่ดับ เพลิงที่อยู่ใกล้ เคียงพร้อมที่อยู่ อ๋อ ก็คือ อ่า ดับเพลิงเหรอ การแพทย์ medical นะครับผมนะ การแพทย์
When the caller has a medical emergency, immediately contact the Mandela Community Hospital.
หากผู้แจ้งต้องการรับรักษาแบบเร่งด่วนให้ติดต่อไปยังโรงพยาบาลเขตแมนเดลาทันที เอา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  เอา error error
Here at the Mandela County Police Department,
เออ เรากรมตำรวจ เขตแมนเด ล่าขอขอบคุณที่ดูวิดีโอฝึกสอนนี้
we thank you for viewing this instruction.
อ่า การเผชิญหน้า อ่า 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 ห้ามช่วยเหลือผู้แจ้งเรื่องการเผชิญหน้ากับอัลเทอร์เนตเป็นอันขาด ไม่ว่าเสียงกรีดร้องจะรุนแรงแค่ไหน เออ บอกว่าการช่วยเหลือกำลังไปถึงอย่างใจเย็น วางสายทันทีเมื่อมีผู้แจ้งหยุดตอบคำถาม อย่าเผลอพูดมากเกินไป มันอาจสัมผัสถึงความกลัวของคุณได้
Nothing is worth the risk. Nothing is worth the risk.
มันไม่คุ้มที่จะ เสี่ยง
Nothing is worth the risk.
อ๋ออ๋ออ๋อ ประเมินความเครียดของเด็กทารก โปรดบันทึกปฏิกิริยาของเด็กติดต่อ ติดต่อเหี้ยอะไรล่ะ ต่อเหล่านี้ อย่าอ่านผิดเฉย ส่วนที่หนึ่งนะฮะ มีอะไรมั่ง ขอดูหน่อยดิ อ๋อ ก็ ก็เสียงปกตินะ อ่า บันทึกปฏิกิริยาตอบกลับ อืม ยังไง อ่า อ่า เด็กหัวเราะ อุ๊ย คลิปนี้หลอนนะเนี่ย บันทึกปฏิกิริยาตอบกลับด้วยเนาะ อืม อ่า เปิดประตู เสียงเหมือนแพะอะ เสียงเหมือนแพะ มึงเล่นกับแพะเหรอ หรือว่าอะไร ป้าป๋าไม่พาหนูเข้านอนวันนี้ แล้วก็มีคนอยู่ในตู้หนูด้วย ใครวะ อะไรอ่ะ อ้าว ลายเส้น คีนากัว โดยมาร์ค อายุ เก้า ขวบ เอ่อ คืนน่ากลัวดิไอสัตว์ คีนากัวอะไร โรงเรียน โรงเรียนประถมแมนเดลา ชั้น สี่ เค อ่า อะไรต่อ คืนก่อนป้าป๋าไม่มาดูใต้เตียงหนูเลย อืม คือมีอะไรอยู่ใต้เตียงละหนูน้อย หนูเลยไปห้องคุณแม่ อืม มีเสียงเคาะประตูน่ากลัวมากเลย โอ้โห น่ากลัวเลยเหรอขนาดนั้นเลยเหรอลูก และที่น่ากลัวที่สุดก็คือตอนที่หนูผ่านประตูหนู เลยผ่านประตูหนึ่ง ก็คือเดินเลยอะนะฮะ เดินเลย นี่อะ อะไรวะ น่ากลัว มี อ๋อ ก็คือเดินลงบันไดมาแล้วเจอหรือเปล่า ตอนใกล้ถึงห้องคุณแม่ หนูเห็นคนยืนอยู่ที่มุมห้อง อุ๊ย เป็นผู้ชายเหรอ คน คนนี้ หิม โอ้โห แล้วหนูก็หลับจบแล้ว อ้าว อีหอย <laughs> มึงจบแบบนี้เลยเหรอ ฮะ อีเวน ส่วนที่สอง ยังไงครับ แมว อะไรอะแมวเป็นอะไร เป็นรูปแมวขึ้นมานะฮะ อ่า พ่อแม่ลูกนะครับผม เป็นรูปพ่อแม่ลูกขึ้นมา แล้วอะไรต่อ ลูกโป่งสีฟ้าเหรอ อะไรวะ อ๋อ ไอเด็ก ไอเด็กที่มันเดินลงบันไดตรงนี้มาก็คือห้องนี้เหรอ ที่มันเห็นว่าแบบเออมีคนยืนอยู่มุมห้อง คือห้องนี้เหรอ อ้าว แม่งค้างหน้านานด้วย อะไรเนี่ย อุ้ยเหี้ย เฮ้ยหน้าตาโคตรหลอนเลยอะ Intruder ผู้บุกรุก โอ้โห หน้าตาโคตรหลอนเลยเหี้ย เสร็จสิ้นการทดสอบ หากเกิดสิ่งผิดปกติเกิดขึ้นระหว่างการทดสอบ กรุณาแจ้งให้เราทราบทันที อ่า Mandela Catalogue เวอร์หนึ่ง อ๋อ จบแล้วครับผมอีห่า เฮ้ย จะบอกว่าหลอนนะอีห่า เอ้ย หลอนเหี้ยๆ โอ้โห ความเป็น วี เอช เอส ความเป็น วี เอช เอส อย่างครั้งนี้คือแบบโคตรหลอนอะ คือเราไม่รู้ด้วยหรอว่า เออ มันเป็นอะไร เอาอีห่า จบแล้ว จบแล้วจริงด้วย โอเคครับ เป็นยังไงกันบ้างครับ กับคลิป อ่า Mandela Catalogue นะครับผมนะ ซึ่งตอนนี้ก็ เอ่อ reaction เรียบร้อยแล้ว <laughs> คือจะบอกว่ามันน่ากลัวอยู่นะ มันน่ากลัวอยู่ตรงที่ว่าแบบ เออ มันมีใครก็ไม่รู้เข้าบ้านเราอย่างเงี้ย แล้วมัน อ่า คือสรุปง่ายๆเลยก็คือเรา เราเป็นคนที่กลัวแบบว่าใครก็ไม่รู้บุกรุกเข้าบ้านนะครับผม แล้วแม่งเป็นตัวที่แม่งแบบประหลาดประหลาดด้วยไง เออ โอ้โห my god และอีกอย่างหนึ่งก็คือมันไม่มีใครช่วยเหลือเราด้วย แล้วก็ อ่า เราทำได้แค่เพียงแบบว่า ปึ้ง อย่างเงี้ย <laughs> น่ากลัวอยู่นะ เอาจริง คือเป็น วี เอช เอส ตอนนี้เป็น วี เอช เอส ประมาณแบบว่า อ่า ชุดที่หนึ่งนะครับผม Mandela Catalogue <laughs> โอเคครับผม ยังไงก็เจอกันคลิปหน้าครับ ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์และกด subscribe ให้เนาะ อ่าฮะ โอเค เจอกันครับ บ๊ายบาย Love you บ๊ายบาย